สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเย็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบพ่อกับหนุ่มไทยอีกเตยล่าครับพี่น้องเตยล่าแล้วสี่โมงสี่ห้าโมงแล้วครับผม ตัดใบพี่น้องตัดใบมือนี่ตัดใบมะเขือเทศนะครับผม อ้าวเดี๋ยวเบรกจังหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจ้า สวัสดีครับจ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องครับ นุ่มเม่นครับ ช่องไอ้ ยังไงสี่สอง ไม่จำชื่อช่องของไม่ได้พี่น้องบาทนี่เนี่ย
อุตส่าห์เซ็นสัญญาเซ็นสังกัดอะไรได้พี่น้องจอเบิ่งนั่นใบมะเขือเทศน้ำใบยังไม่ได้ท่าเอ้าดารานี่ท่ายากอีดีได้หมดอ่ะ
โอ้ตรงนี้ มันตรงนี้ค่าจ้างเลยดิ
ไทย ดาราได้พี่น้องมื้อนี้เซ็นสัญญากับหนุ่มไทยแต่ว่าประจำช่อง หนุ่มไทยเกษตรกรต่างแดนนะครับช่องเกษตรกรต่างแดนนะครับ
เออว่าได้ไหม
เดี๋ยวบ้านไปเบิ่งหนุ่มจาเม่นนะครับเพิ่นอัน ตัดใบมะเขือเทศครับพี่น้องมื้อนี้ บาลาใบขวัญเบิ่งพะไยเด้อ <laughs> นี่ครับพี่น้องมื้อนี้เอาออกจากใบจาเม่น
ออกแค่พ่วงเดียวครับพ่วงเดียวพ่วงที่มันแดงนี่ว่าพ่อแดงก็ได้นะครับ
อืม
ออกแค่พ่วงเดียวเขาสั่งมาซ้ำนั่นครับ
ครับผม
ถ้าเกิดนั้นไม่ได้ทั้งมันจีห้อนแล้วครับ
อืม
อากาศมันจีห้อนแล้วมันนี่มันเขือเทศมันจีดากมันจีใหม่ครับ
อ๋อครับผม อ่าขั้น
ออก
เดี๋ยวบอกพี่น้องเนี่ยว่าขั้นตอนในการตัดแต่งใบนี่มะเขือเทศนี่มีมีหยังเนี่ยครับเขาต้องเฮ็ด
ตอนตัดแต่งใบนี่มี ตัดใบออกครับ ตัดใบออก
เอาดึง เครือมันออกมาเนาะตัดใบออกสองสามใบเนาะไงมันเด้อ
ต้องใบมันเห็นพวงแรกปั๊บเห็นแล้วว่ามันก็ฆ่าเสานะเอาเอาพวงไหมเอาต้นนั้นต้นนั้น
อ่า อ่าเอาเอาเอาว่าเป็นหยัง
เอาต้นไม้พี่ต้นไม้ไกล
ต้นไกลๆ
ฆ่าเสา เจ้าอะไร
<laughs> อ่าครับผม
นี่ครับแบบนี้ครับประมาณนี้แหละ อืมตัดออก
อ่า
อ่าทุกมือสีมันมีแล้วก็ต้องตัดมัน
ครับผม
แล้วก็ ดีแหนงครับแหนง นี่แหนงแหนง
ครับผมดึงแหนงดึงหยางออกเนาะตัดแต่งดอกเนาะให้มันเหลือหาลูก ช่วงนี้ยังแต่งหาลูกอยู่ครับพี่น้อง
มันมีหาลูกครับ ครับ
ดึงแหนงดึงหยางแต่ง
มันไกลเขาก็ตัดออก
ครับผม
บ่ให้มันหนักเกินไป
มีหก อืมมีหกลูกจังสิก็แต่งออกได้พี่น้องให้มันเหลือหา
เสือกมันสิขาด ครับ เสือกมันสิขาดครับ
อ๋อเสียงมันสิขาดจ้าเมียนว่ะ
หนักเกินไปเสือกขาด
ครับผม นี่ละครับประมาณนี้ละพี่น้องกันตัดแต่งมะเขือเทศนะครับวันนี้ก็ มากับอ่า super supervisor ของแปซาครับวันนี้จ้าเมียนครับ <laughs> สบายสบายแต่ว่าอันก็ใกล้สิเลิกแล้วไหมพี่น้องเดี๋ยวอีก
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนี่บ่กี่รอบครับ
โค้งเดียวกันแล้วแล้ว ได้ขอเวลา ถ่ายคลิปจังน้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะบ่คิดฮอดนะความหมายแม่นว่าจ้าแม่น
แม่นครับแม่นห่างหายไปพี่น้องสิลืมซ้ำนี่ล่ะ
เออ แม่นครับผม
เออตรงนี้แนวให้พี่น้องเบิ่งจังหน่อย
อัปอัปเดตทุกมื้อเนาะจ้าแม่นเนาะ
อืม
โอเค เอาเอาฝากถึงยายอยู่บ้านเนี่ยเป็นจังไดเนาะยายสบายดีบ่เนี่ยเอาเอา
ยายยายสบายดีบ่ยาย ก็ค่อยสิเป็นดาราอะไรจังหน่อยนี่
ผม จ้าเม่นเป็นดารา YouTube เลยนะครับผมเซ็นสัญญาแล้วอาจารย์ ฝากติดตามจ้าเม่นเด้อพี่น้องเด้อให้ถึง อ่าร้อย sub ไว้ๆครับเอ้ยพัน sub ไว้ๆครับ
แต่เท่าไหร่ก็ดีใจหมดแหละครับว่าจะ กดให้ครับผม
อืม
อืมว่าแต่ว่าต้องตอนนั้นเท่านี้ครับได้เท่าไหร่ก็เอาหมดครับ อืม
ครับผมเอาไปจ้าแม่เดี๋ยวจะ พาไปเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมทุกคนเยี่ยมทุกคน
เยี่ยมทุกคนเยี่ยมทุกคนวันนี้ไปเยี่ยมบารใบขวัญจังหน่อยครับผม
โอ้ คิว ซี คิว ซี ครับ คิวซี
โอ้คิว ซีอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นพี่น้อง
คิว ซีคิวซีครับ ย่างอย่างเดียวครับ
พ่อใหญ่อยู่ไสเนาะพ่อใหญ่มาหรือบ่
ยังมาดอกยังมาดอกครับยังมาดอก
สวัสดีครับบารใบขวัญครับผม
คิว ซี ครับ คิว ซี
โอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาแหน่เพิ่นจะบ่ฮู้ได้ว่าผู้ใดนี่แหมเปิดหน้าเปิดตาจักหน่อยนี่แม่ล่ะ
เปิดไม่ได้เขาเอ็นเขารับจับอยู่ครับผม
โอ้ก็
<laughs> มีคดีหลายครับ
เขานำจับอยู่คดีหลายเด้อพี่น้องว่าซั่นหนีมาอยู่อิสราเอล
คดีคดีหลายครับผมรับจับ หนีมาอยู่พี่ครับผม
หนุ่มชุมแพขอนแก่นครับผม
รับจับหลาย แค่ขอนแก่นสบายดีทุกคนทุกคนครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
บ้านเดียวกัน
สบายดีเนาะครับเนาะ
ต่างบ้านต่างเมือง สบายดีครับ
จักปีครับมาอยู่ปีจักปีแล้ว
โอ้ยพฤษภาเนี่ยครบสี่ปีครับผม
โอ
ใกล้สี่คร้บแล้ว
โอเคครับผมทักทายพี่ขวัญ
ใกล้นี้ได้ซึกแล้วครับผม
ครับผมครับผม
ผมสบายดีทุกคนทุกคน
ต้องต้องเบิ่งนายจ้างนำจังหน่อยได้พี่น้องเดี๋ยวอัน <laughs> อันบลาไว้อันเบิ่งก็จะเฝ้าให้นะครับเด้ออันอันนี้สีแล้วแล้วครับผมอันโค้งสุดท้ายแล้วครับผมสี่โมง มื้อนี้ซุปซุปซุปเปอร์อันซุปเปอร์จ้าแม่นว่าจะเอาให้มันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สิอยู่ต่อนะ อ่าทักทายอันอันอันที่โต๊ดอันจ่าโต๊ดครับสวัสดีครับมือสันดายจ่าโต๊ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
ตัดไปครับผม
ตัดไว้ตัดไว้วันนี้
เดี๋ยวยุคของสุดท้ายที่แล้วแล้ว
สู้ป่ะสู้ป่ะ
สู้ครับสู้ครับเลยครับ
อ่า
โอ้ยขามัน อย่าขาดดิเดี๋ยวนี้
รุ่นสิบสี่ครับรุ่นสิบสี่
โดนสิบสี่โดนสิบสี่หมวกยังไม่กิ๊กอยู่พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ยนะ
ทำได้รุ่นไหนล่ะครับหัวคาเก้านะ
มาพร้อมกันนะครับกับหนุ่มไทย
ครับผมพร้อมกันกับดนไทยครับผม
ตัดใบพี่น้อง งานสบายครับมือนี้มีมือหนักมือเบาครับ
สู่คือเก่าสู่คือเก่า
<laughs> มือหนักมือเบาสู้คือเก่าครับ
พูดนะ แมนแมน
เป็นกำลังใจให้คนที่มา
เอา ครับผม
อิสราเอลวัตยานคือคิดหรอครับ มาโลดพ่อแม่พี่น้อง
อันทักทายพี่น้องกำลังบินนะครับวันนี้บินวันที่ยี่สิบห้าได้วันนี้ทักทายเพิ่นเนี่ย
จะขีดหอดแล้วเหรอเนาะ
น่าจะนะ
ครับผม กักตัวสิบสี่มื้อ
ครับ
มาหากินต้มมาม่า
กินต้มไข่จากสิบสี่มื้อครับไว้ได้มาเฮ็ดงานงานก็บ่มีอย่างไรหรอกครับพันภาคใต้อีดานผู้ใดได้มาก็ได้ครับบักเขือเทศแตงโมบักเขือดำ
ผู้ใดมาก็ทักทายอันบ่าวแม่นทักทายอันซีโตดเนี่ยเด้อครับเด้อ
<laughs>
แม่นว่า
ครับผม
เอามีหยังฝากถึงบ้านบ่เนี่ยฝากถึงบ้านแหน่ฝากถึงลูกถึงเมียแหน่ว่าจังไดเนาะ
ไปขึ้นฮอดซุมื้อหั่นละลูกกับเมียก็ได้ครับ
เออ
<laughs>
<laughs> เออซีโตดมันก็มีเมียแล้วล่ะครับผม <laughs> เรียบร้อยเลยขากัน <laughs> คือขากันแน่บ่เนาะ
ลูกสามแล้วครับ ลูกสามแล้ว
ลูกสาวนะครับเออเราเปิดเผยได้เราบ่ได้เราเปิดเผย จ้างเงินก็ซื้อซื้อกินก็
ฝากฝากไอ้ฝาก
ขนมฮอตนี่ล่ะซั่น
ฝาก เอฟ ซี ในเด้อครับ มาก็ติดตามช่องไอ้หนุ่มไทยนะครับ เกษตรกรต่างแดนครับให้กำลังใจเพื่อนครับ มีข้อมูลมีความฮาครับ มีครบทุกรสชาติครับผม <laughs>
ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตการทำงานอ่าสี่ห้านาทีครับพี่น้องอัน
สั่งข้าวเมีย
เดี๋ยวบาราใบเราจะให้นะครับเดี๋ยวจะไปทำงานต่ออันอันอันฝากติดตามนะครับเอาเอาเอาสุดท้ายแล้วเอาจบคลิปให้นะ
เอา ฝากติดตามในเด้อครับ กดไอ้สับตะไคร้ให้หนุ่มไทยเกษตรกรทางแดนนะครับกดแชร์ก็ได้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องหนุ่มไทย Channel นะครับผม
เข้ามากดไลค์ให้เป็นกำลังใจนะครับ
อ้าวคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม